มาหรือยังมาหรือยัง
เหลือ3คนผู้รอดชีวิตสุดท้ายนะครับ ผู้ที่ซุ่มเนียนนานจนไม่สามารถยิงใครได้
<laughs> ผมอยู่ในทะเลว่ายน้ำอยู่
ได้แก่ครับซ้ายมือผมชื่อใครวะเนี่ย ซ้ายมือผมนี่ใครครับ
หนุ่มครับผม
นั่นแหละครับหนุ่มครับตีครับ
เบลเซอร์
สอนรามนะครับเบลเซอร์อันที่สองครับ อะไรเอ่ย
เทอรี่ครับเทอรี่
ตอนเทอรี่ของเรานั่นเองนะครับส่วนคนที่สามเป็น
พี่เหรอ
ฮอต
มา
ฮอตจนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเมื่อกี้หลับนอนเลย
เอ้ามี
ผมว่ายน้ำไป
ซอมบี้อยากแจม
ไปอยู่บนเกาะ
ช่วยเคลียร์ผู้ชมหน่อยครับผู้ชม
ออก
เคลียร์ม็อบก่อนม็อบไม่พอใจตอนนี้ <coughs> โอเคครับให้นับสามนะครับ สัญญาณเริ่ม1 2 3ลุยครับ เอาละครับเริ่มวนครับตอนนี้วนครับ
ไป
โอ้
ร้อย
ลงแล้วครับเนี่ย
รีบ
ตายซะตายซะตายซะโหดนะเว้ยโหดนะเว้ย โหดนะเว้ย โหด ผมไม่รู้ต้องบอกก่อนโหดนะโหดนะเนี่ยโหดจริง
เรียบร้อยครับ
โดนคนเดียว
โอ้โหโหดจริงๆครับพี่หนุ่ม
ครับครับพันแผลก่อนครับเดี๋ยวตายหาคนครับ
เมื่อกี้โดนฟันหัว โดนฟันหัวขาด
ตรงนี้เลย
โอ้ย
สุดยอดสุดยอดพี่หนุ่มสุดยอด
ทำไมพี่แชมป์โดนทีเดียวตายห่าเลย
โดนฟันหัวติดลบ